นี่คือไอติมนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะน้องนาน่ามานานี้นะคะ เขาเกี่ยวข้าวค่ะแต่น้องนาน่ามาไม่ทันนะคะเขามาเกี่ยวสามแปลงที่เหลือ ตอนนี้คุณแม่จะไปตามรถเกี่ยวนะคะเพราะว่าเราเกี่ยวนาฝั่งนู้นนะคะ น้องนาน่ายังไม่เห็นเลยนะคะ ว่าข้าวอยู่ไหนค่ะ ข้าวอยู่นั่นหรือเปล่าคะ วันนี้มีปูตินด้วยนะคะแปลงนี้เป็นแปลงใหญ่นะคะแล้วเกี่ยวแล้วนะคะน่าจะได้ข้าวเยอะค่ะแต่มันมีกองนึงอยู่ตรงนั้นแต่น้องนาน่าก็ไม่แน่ใจค่ะแปลงนี้ข้าวจะงามมากเลยนะคะแล้วก็ไม่มีหญ้าด้วยนะคะมีแต่ฟางล้วนๆเลยค่ะ น้องนาน่าจะเดินขึ้นไปตรงนู้นนะคะแล้วก็ไปหาปูตินกับไอติมนะคะ นี่นะคะอันนี้น่าจะแปลงนี้ค่ะได้กองใหญ่เลยนะคะซึ่งข้าวจะงามมากเลยนะคะแปลงนี้ค่ะ ไม่มีหญ้าด้วยนะคะ แต่ก็มีบ้างเล็กน้อยค่ะแต่อีกกองหนึ่งที่อยู่ฝั่งนู้นนะคะน้องนาน่ายังไม่เห็นเลยค่ะ ข้าวที่เราเอาไปตากตรงนู้นนะคะ เราเอาขึ้นเล้าไปแล้วค่ะที่น้องนาน่าถ่ายให้ดูเมื่อวันก่อนๆค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะปูผ้ารองค่ะน่าจะเอาตัวนี้ขึ้นไปค่ะมันกองใหญ่มากเลยก็น่าจะใส่กระสอบแล้วก็ใส่รถขึ้นไปค่ะตากนะคะถ้าแดดดีๆสักสี่ห้าแดดก็เก็บได้แล้วค่ะ อันนี้คือข้าวหอมมะลินะคะแถวบ้านน้องนาน่าจะนิยมปลูกข้าวหอมมะลิค่ะ ก็เวลาหุงเสร็จแล้วนะคะมันก็จะนิ่มค่ะ แล้วก็หอมด้วยค่ะ โดยเฉพาะคุณแม่จะชอบกินเป็นพิเศษนะคะแล้วก็จะหุงเหมือนข้าวต้มค่ะ แฉะมากค่ะไอติม ตามันไม่ได้ใหญ่ตามันโบคือไอติมนะคะ น้องนาน่าจะให้ดูความพิเศษของไอติมนะคะ ตาตาน้องไอติมนะคะตอนที่น้องเขาออกมาใหม่ๆหมอเข้ามาดูนะคะหมอบอกว่า ตาน้องเขาจะใหญ่ค่ะแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะน้องตาโบนะคะถ้าน้องตาใหญ่น้องต้องตาใหญ่เต็มเต็ม ช่องตาเขาแล้วค่ะเหมือนกับปูตินนะคะ
สามตัวนี้นะคะก็คือแม่กับลูกกันค่ะ
แล้วผูกปูตินและไอติมไว้ที่นานะคะให้เขากินฟางค่ะกินฟางกินหญ้านะคะ แล้วก็จะได้ถ่ายมูลลงไปด้วยค่ะ เหมือนเราเอาควายลงมานอนที่นาปีก่อนค่ะของเราเป็นนาอินทรีย์นะคะ น้องนาน่าก็จะผูกวัวไว้ที่นี่นะคะ แบบนี้ค่ะและน้องนาน่าก็จะไปข้ามไปฝั่งนู้นนะคะไปหารถเกี่ยวค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเลิฟๆนะคะ